มา สายหวดพกง่าย เวทโหด แต่คันโคตรสวยแล้วก็เบากับ Electa Pro Series นะคะ อันนี้จะส่งแก๊ปก็เลยรีบมาถ่ายก่อนนะคะ ลูกค้าสั่งสองชุดเลยนะคะ เอาไว้เขาเรียกอะไร ชุดแอบแฟน ชุดแอบภรรยาท้ายรถนะคะ คือที่ลูกค้าเขาจัดชอบจัดแนวนี้กันนะเพราะว่ามันได้ทั้งคันที่แบบ weight สูง weight สูงแต่ action ดี ตีไกลจะไปเล่นงานสวายบ่อปลาบึกบ่อก็ได้ใช้สามสิบสี่สิบกิโลก็ได้ใช่ไหมคะเวลาหวดนี่จับง่ายเลยนะอันนี้คือที่ลูกค้า request มาเลยนะผมขอด้ามแต่งคือเขาจะไปถอยลูมิสแต่เจอราคาเข้าไปอึดสองชุดเกือบสองหมื่นกว่าไม่ไหวนะคะก็เลยทักมาก็เลยบอกเนี่ยพี่หนูเพิ่งจะส่งไปเนี่ยเดี๋ยวรอดูคลิปก่อนก็ได้แต่หนูว่าส่งไปแล้วเมื่อเช้าก็ลองดูแล้วกันนะคะว่า Electa Go Series Bank Super X Cross ไปจนถึงปลายเนี่ยมันเด้งขนาดไหนนี่ตัวนี้แปดฟุตเองนะคะแปดฟุตแต่ weight มันสิบห้า สามสิบห้าข้อดีของเขาคือเอาไงเอาไงเอาไง ไหลลอยต่อนะคะไหลลอยต่อพกง่ายๆชุดนี้เก็บแล้วเหลือแค่นี้ลูกค้าสั่งประกบคู่กับเพนวอลแฟร์สิบห้ากันเยอะนะคะเพราะว่าหนึ่งคือมันได้เรื่องผ้าเบรก เอช พี ร้อยนะคะแขนแต่งอ่าสมัยก่อนนะเขาจะเล่นอาบูกันใช่ไหมแต่พอซื้ออาบูไปเสร็จต้องไปเปลี่ยนแขนนะหนึ่งเปลี่ยนแขนสองโมผ้าเบรกอ่าพอเราโดดมาเล่นเพนเพนวอลแฟร์เบอร์สิบห้าปุ๊บเขาใส่แขนแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะแขนแต่งใหญ่จับง่ายถนัดมือเหมือนที่เมื่อกี้หนูจับ test ให้ดูนะคะได้เบรก เอช พี ร้อยนะคะได้หน่วงตีง่ายแล้วข้อสำคัญคือกิ๊กเสียงลั่นๆแน่เอาง่ายๆว่าชุดเนี้ยมันไม่ต้องโมแล้วอ่ะแล้วมันเป็นชุดอเนกประสงค์เล่นงานทะเลงานน้ำจืดสบายๆเนี่ยเสียงลั่นๆพอมันเป็นเบอร์สิบห้าขนาดเขาก็จะค่อนข้างพอดีกับคันเบ็ดนะคะจะ up เป็นคันเก้าฟุตก็ได้ไม่ผิดแต่ถ้าให้หนูแนะนำว่าสำหรับชุดเนี้ยแปดฟุตก็อยู่แล้วแล้วมันได้หล่อตรงที่ทุกอย่างเก็บง่ายเกิดลูกค้าแบบอยากจะไปตกปลาน้ำจืดชดพกไปค่ะจะไปตีตะกั่วใหญ่แค่ไหนก็ได้ลูกอย่างนี้ก็ได้ลูกใหญ่กว่านี้ก็ได้อย่างเงี้ยได้จะไปตีทะเลใหญ่กว่านี้ก็ตีได้นะคะเพราะคันได้ขนาดนี้ลอกได้ขนาดนี้นะคะได้เบรก เอช พี ร้อยนะคะความจุสายอ่าหนูดูให้นิดนึงห้าสิบปอนด์ได้สามร้อยห้าไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่นี่ศูนย์จุดสี่หกได้ร้อยเก้าสิบห้านะคะศูนย์จุดสามแปดได้สองร้อยเก้าสิบเนี่ยนะคะก็เพียงพอต่อการใช้งานนะเกือบสามร้อยเมตรหล่อๆเหลือๆก็รีบมาถ่ายกันนะคะเนี่ยเขาสั่งหมุนขวาหนึ่งหมุนซ้ายหนึ่งชุด จัดชุดโปรโมชั่นนะคะ คันยังได้โปรเดิมนะคะ ครบชุดนะคะ ชุดหนึ่งมันอยู่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แถม เอ็น Big Game ให้ลูกค้าขอมาที่ สามสิบ ปอนด์นะคะ request มา แต่ถ้าเกิดเราจะเพิ่มเป็น สี่สิบ ห้าสิบ ก็ได้ แต่หนูว่าแนะนำอยู่ประมาณ สามสิบ ปอนด์นะคะ ต่อชุดนะคะ สี่สี่เก้าศูนย์ นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะรีบส่งแก๊ปหนูชอบเรื่องด้ามเขามากเลยอย่างหล่อแล้วเขาเคลือบมาให้เราเรียบร้อย เนี่ย พอมันประกบกับตัวเนี้ย มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจบนะคะ ลูกค้าหลายคนถามว่ามันไม่มีแขนคู่หรอ คือจริงๆอ่ะทำก็ได้แต่มันไม่แข็งแรงสิ พอมันเป็นแขนคู่เวลาเราจับปุ๊บมันจะจับยากค่ะ แต่พอมันเป็นแขนใหญ่จับปุ๊บมันเป็นทรงนี้เลย เราอาจจะไม่ชิน แต่เวลาใช้งานจริงๆมันช่วยได้เยอะเลยนะคะ เวลาเราตีเหยื่อเนี่ย มือใหม่ก็ตีง่ายนี่ ตัวใหญ่ลูกค้าเขาเป็นคนมาบอกหนูเอง ตีจับงี้ เอานิ้วล็อกงี้ค่ะ นะ เวลาเราคว่ำเนี่ยเอาขาลง ตีออกปุ๊บ โอ้โหหวด ตีออกงี้นะคะ ให้แขนตรงแค่นั้นเอง โอกาสฟู่น้อย ไหนมาลองดูกันว่าจะเป๊ะไหม เพราะเมื่อกี้ฟาด ฟาดโคมไฟไปแล้วหนึ่งดอก เดี๋ยวหนูเปลี่ยนคันให้นะ แต่หนูเดี๋ยว test ให้อีกทีหนึ่ง เป๊ะไหม
เอาอีก เอาอีก
เอาอีกเหรอ
อ่า
เฮ้ย เดี๋ยวขายหน้านะ เมื่อกี้ฟาดตรงนั้นไปยังสั่นอยู่เลย
นี่ โคมไฟครับ แต่ก็ยังสบายคันอิเล็กต้างัดเต็มที่อยู่แล้วครับ
เออยังสบายแต่เดี๋ยวหนูว่าเปลี่ยนคันใหม่ให้ไม่ต้องห่วง ก็ test ให้อย่างนี้แหละค่ะ ก็ เอาแบบ real time นะคะ นี่ weight ตามนี้ Electa Go Series นะคะ bait มีแปด เก้า สิบฟุต weight ตามที่ลงด้านล่าง แต่ถ้าให้ชุดขายดีคือที่มันเป็นแปดฟุตอะเพราะมันพกง่าย
อ่า มันครอบคลุม
เอาไว้ท้ายรถครอบคลุม
ครอบคลุมการใช้งาน
นะคะ จัดอยู่เหลืออยู่ประมาณสิบชุดเท่านั้นนะคะ รอกเราก็เลือกมาเลยเอาหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะคะ มีทั้งซ้ายและขวา ถ้าเกิดถนัดซ้ายก็เลือกรอกหมุนซ้ายแค่นั้นเอง ครบชุดพร้อมส่ง สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนูแถมโปร แถมเอ็น Big Game Japan มาให้ด้วย สามสิบ ปอนด์ สี่สิบ ปอนด์ ห้าสิบ ปอนด์ เราก็เลือกมา แต่ถ้าให้แนะนำก็ สามสิบ ปอนด์พอแล้ว หรือจะเอา สี่สิบ ปอนด์ก็ยังได้ ด่วนๆนะคะ กับชุดเบสวันนี้ โอ้เมื่อกี้หน้าเสียจริงๆนะเนี่ย
นึกว่าเป๊ะแล้ว
ไม่คิดว่าจะโดน เออ คิดว่าเป๊ะแล้ว แต่ถ้าเกิดของไม่ดีจริงงัดอย่างเมื่อกี้ต่อไม่ได้นะคะพี่ นี่แบบไม่ต้องพอดงัดกันให้ดูเลยว่ามันอยู่ไหมป้าเดี๋ยวเราจะปิดคลิปด้วยการงัดอีกครั้งหนึ่ง โอ้ยวันนี้ตั้งแต่เช้าสิ้นเดือน ลูกค้าเยอะมาก อ่ะมา ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า นะคะ ขอบคุณมากค่ะ